คุณกำลังฟังรายการสตูลบ้านฉัน ทางสวทสตูล FM 95.5 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงแรกของรายการสตูลบ้านฉันมาติดตามข้อมูลการลงพื้นที่ของนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากพต.นะคะในโอกาสที่ท่านเดินทางไปประชุมหารือเมื่อวันที่19ตุลาคมนะคะในช่วงเวลาประมาณ 1:30 น.ตามเวลาของประเทศมาเลเซียนะคะร่วมหารือกับดาโตวีกาเซียงซึ่งท่านถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะปัจจุบันท่านเป็นประธานสมาคมจีนประเทศมาเลเซียนะคะแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศมาเลเซียและท่านเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันโครงการก่อสร้างแลนบริดจ์ระบบรางเชื่อมสองฝั่งทะเลประเทศมาเลเซียนะคะที่ชื่อว่าโครงการ East Coast Rail Link ที่จะเริ่มวิ่งจากท่าเรือแคลงซึ่งเป็นศูนย์กลางของการขนส่งขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศมาเลเซียนะคะแล้วก็มีที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศข้ามคาบสมุทรไปยังรัฐกาลันตันทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซึ่งมีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จในอีกประมาณ5ปีข้างหน้านะคะก็คาดว่าโครงการระบบรางที่ตัดผ่านหลายรัฐของมาเลเซียนี้ซึ่งประกอบด้วยรัฐกาลันตันตรังกานูปาหังและสลังงอจะยกระดับการเชื่อมต่อและนำการเติบโตแบบสมดุลมาสู่ประเทศมาเลเซีย มากขึ้นผ่านการเชื่อมโยงภูมิภาคที่ด้อยพัฒนาบนชายฝั่งตะวันออกเข้ากับศูนย์กลางทางเศรษฐกิจบนชายฝั่งตะวันตกและแน่นอนว่าหากประเทศไทยสามารถเชื่อมโยงระบบรางของประเทศเราเข้ากับโครงการนี้ได้ก็จะเกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะนอกจากในเรื่องนี้แล้วค่ะยังมีการหารือร่วมกันในด้านของความร่วมมือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจในหลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นเรื่องของการ พัฒนาธุรกิจอาหารแปรรูปฮาลาลและร้านค้าอาหารไทยมาเลเซียหรือว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ประเทศมาเลเซียก็ถือว่าเป็นประเทศตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อเข้าสู่โลกอาชีพที่เหมาะสม โดยเฉพาะการจัดการศึกษาที่คล้ายคลึงกับการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เรานะคะดังนั้นการแลกเปลี่ยนทัศนคติและประสบการณ์การบริหารการศึกษาของทั้งสองประเทศก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ไทยสามารถที่จะปรับหลักสูตรการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่แล้วก็เป็นไปอย่างมีมาตรฐานโดยที่มีประเทศมาเลเซียนั้นเป็นต้นแบบการพัฒนาเฉพาะและการสร้างโอกาสให้กับนักเรียนไทยในการเดินทางเข้าไปศึกษาต่อในสาขาวิชาของสถาบันการศึกษาชั้นนำในประเทศมาเลเซียต่อไปด้วยนะคะดังนั้นความร่วมมือในประเด็นทั้งสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ความมั่นคงแล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆนะคะที่ล่าสุดนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.ได้ไป ร่วมประชุมหารือกับดาโตวีกาเซียงประธานสมาคมชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนในด้านของการพัฒนาความร่วมมือเศรษฐกิจสังคมระหว่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยแล้วก็รัฐชายแดนของประเทศมาเลเซียก็จะมีการติดตามแล้วก็ประสานความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องต่อไปเพื่อสนับสนุนการส่งเสริมสันติภาพและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกันค่ะ
คุณกำลังฟังรายการสตูลบ้านฉัน ทางสวทสตูล FM 95.5 เมกะเฮิรตซ์